الحمد لله، الحمد لله على سبوغ نعمائه وترادف لطفه وآلائه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، بعثه الله ليتلو على الناس آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله الطاهرين وصحابته الطيبين ومن سن سنتهم إلى يوم الدين. أما بعد، فاتقوا الله أيها المسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. حاضرين พี่น้องมุสลิมีนอัลฮัมดุลิลลาห์ชุกรต่อ Allah เนืมัดมากมายที่ Allah ตะอาลาประทานให้กับเรา เนืมัดของเวลา เนืมัดของทรัพย์สิน เนืมัดของความรู้ เนืมัดของอีมาน เนืมัดของการมี สุขภาพที่ดีอัลฮัมดุลิลลาห์อัลลซีฮะดานาลิฮาซาวะอันอะมะอะลัยนานิอะมะฮูอัลฎอฮิเราะห์วัลบาตินะห์ พี่น้องครับ ทุกวันนี้เวลาที่เราพูดถึงการดูแลสุขภาพ การป้องกันโรคภัยไข้เจ็บซึ่งเป็นเรื่องสำคัญในชีวิตของเรา เราก็จะนึกถึงเรื่องของสุขภาพของร่างกาย และก็โรคภัยที่เกี่ยวข้องกับอวัยวะทางกายภาพของเราเป็นหลัก ไม่มีใครที่มักจะนึกถึงหัวใจ สุขภาพของหัวใจหรือจิตวิญญาณ ทั้งๆที่เรื่องหัวใจและจิตวิญญาณนั้นสำคัญกว่าร่างกายของเรามาก ทุกท่านทราบไหมครับว่า เราไม่มีใครปฏิเสธว่าร่างกายของเราเนี่ยวันหนึ่งมันจะต้องสิ้นอายุขัยของมัน ไม่ว่าเราจะดูแลดีแค่ไหน เราพยายามที่จะหาวิตามิน ยาบำรุงกำลัง เพื่อที่จะให้เรามีร่างกายแข็งแรงแต่สุดท้ายมันจะต้องเสื่อมและหมดอายุ ในขณะที่หัวใจ ไม่มีวันหมดอายุ วิญญาณของเราจะไม่มีวันตาย มันจะอยู่จนถึงวันอาคิเราะห์ นิรันดร์กาล ถ้ามันมีความสุขเพราะได้รับสวรรค์ของอัลลอฮ์มันก็จะคอลิดีนะฟีฮาอะบะดะ อัลฮัมดุลิลลาห์ถ้าหัวใจของเราวิญญาณของเราเป็นวิญญาณชาวสวรรค์มันก็จะมีชีวิตอยู่ในสวรรค์ในความสุขตลอดกาลนาน และในทางกลับกันถ้าสมมติว่ามันต้องเป็นชาวนรกเป็นหัวใจของชาวนรกมันก็จะไม่มีวันตายอยู่ในนรก ลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาห์เพราะฉะนั้น เราคิดว่าเราจะใช้ร่างกายของเรากี่วันในโลกนี้ เรา แค่เราคิดว่าเราต้องมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ไม่กี่ปีเราดูแลร่างกายของเราดีขนาดนี้ และเราจะต้องใช้หัวใจของเราไปตลอดในวันอาคิเราะห์ทำไมเราถึงไม่ดูแลมันให้ดีบ้าง ไม่ดูแลหัวใจของเราเหมือนกับที่เราดูแลร่างกายของตัวเอง เจ็บป่วยทางกายเราไปหาหมอเจ็บป่วยทางใจเราจะไปหาใคร เพราะฉะนั้นในอิสลาม สำหรับอัลลอฮ์ หัวใจคือตัวพิสูจน์ ตัวที่จะเป็น สิ่งที่จะรับผลตอบแทนไม่ว่าจะเป็นความสุขหรือความทุกข์ที่ถาวร นิรันดร์กาลอัลลอฮ์ตะอาลาตรัสว่าอย่างไร กอดอัฟละหะมันซักกาฮา วะกอดคาบะมันดัสซาฮา ประสบความสำเร็จแล้วคนที่ขัดเกลา ชำระจิตใจให้บริสุทธิ์ให้สะอาด และจะต้องเสียหายแน่นอน จะต้องหายนะแน่นอน คนที่ทำให้หัวใจของเขานั้นสกปรก ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอินนัลลอฮะลายันซุรุอิลาอัจซาดิกุมวะลาอิลาซุวาริกุมวะลากินยันซุรุอิลากุลูบิกุมวะอาชาระบิอัศาบิอิฮิอิลาศดริ แท้จริงแล้วอัลลอฮฺตะอาลาจะไม่ดูที่ตัวของเจ้าที่ร่างของเจ้า รูปร่างของเจ้าอัลลอฮฺตะอาลาจะไม่ดูจะไม่พิจารณา ผลตอบแทนตามร่างกายของเราใครที่หล่อกว่าจะได้เป็นชาวสวรรค์ไม่ใช่ ใครที่แข็งแรงกว่าจะได้เป็นคนที่มีเกียรติกว่าตอนนั้นอัลลอฮฺตะอาลาไม่ใช่แต่อัลลอฮฺตะอาลาจะดูที่หัวใจของเจ้าแล้วท่านนบีก็ชี้ไปที่หน้าอกของท่าน เพราะฉะนั้นความสุขอันนิรันดร หรือความทุกข์ที่ถาวรในวันกิยามะฮ์เกี่ยวข้องกับหัวใจเป็นหลัก ในวันอาคิเราะห์ มนุษย์จะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มหลักๆหมายถึงว่า นะกลุ่มที่หนึ่งก็คืออาชญากรหัวใจ หมายถึงใคร อาชญากรหัวใจที่ปล่อยปละเลยไม่ยอมดูแลหัวใจ จนเต็มไปด้วยโรคร้ายไม่ว่าจะเป็นกูฟรไม่ว่าจะเป็นชิริกไม่ว่าจะเป็นมักซิยะห์ กับคนกลุ่มที่สอง คนที่มีความศรัทธา คนที่เอาหัวใจของเขากลับไปหาอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ด้วยอีมาน ด้วยอามัลซอลิห์ ด้วยการชำระด้วยการตัซกียะห์หัวใจของเขาให้สะอาด อัลลอฮ์ตะอาลาตรัสเอาไว้ในซูเราะตุตาฮาอายะห์ที่74ถึง76ว่า อินนะฮูมันยะติร็อบบะฮูมุจริมัน ฟะอินนะละฮูญะฮันนัมลายะมูตุฟีฮาวะลายะฮยา วะมันยะติฮิมุอ์มินันกดอะมิลัศศอลิฮัตฟะอุลาอิกะละฮุมุดดะรญาตุลอุลา ญันนาตุอะดนินตัจรีมินตะฮติฮัลอันฮารุคาลิดีนะฟีฮา วะซาลิกะญะซาอุมันตะซักกา ซุบฮานัลลอฮ์ ใครที่กลับไปหาอัลลอฮ์ ใครที่กลับไปหาพระผู้อภิบาลของพวกเขาในฐานะอาชญากรอัลลอฮ์ตะอาลาเรียกว่ามุจริมัน อาชญากรที่ไม่ดูแลหัวใจ ฟะอินนะละฮูญะฮันนัมเขาจะต้องอยู่ในนรกญะฮันนัมลายะมูตุฟีฮาวะลายะฮยา ไม่ตายและไม่มีชีวิตในนรก นะอูซุบิลลาห์ ไม่มีวันตายในนรกแต่การลงโทษในนรกเนี่ยวะลายะฮยาไม่ใช่ที่ที่มีความสุขที่ที่เต็มไปด้วยการทุกข์ทรมานทำให้ตายได้แต่ไม่ตาย ในขณะที่วะมันยะติฮิมุมินัน ใครที่กลับไปหาอัลลอฮ์ในฐานะที่เป็นผู้ศรัทธาและทำอามัลศอลิห์ฟะอุลาอิกะละฮุมุดดะรญาตุลอุลาเขาจะอยู่ในสวรรค์ชั้นสูงสูง ญันนาตุอะดนิน สวรรค์ที่มีแต่ความสุข ตัจรีมินตะฮติฮัลอันฮารคาลิดีนะฟีฮา มีแม่น้ำหลายสายไหลอยู่เบื้องล่างสวรรค์เป็นผลจากการที่พวกเขาอัลเลาะห์ตะอาลาบอกว่าซาลิกะญะซาอุ มันตะซักกา นี่คือผลตอบแทนของคนที่ชำระหัวใจของเขาตัซกียะห์หัวใจของเขาให้สะอาด ดังนั้นพี่น้องครับไม่มีใคร ที่สามารถจะหลีกหนีหรือเลี่ยงการดูแลหัวใจของเขาเราจะบอกว่าเราจะไม่รับผิดชอบหัวใจของเราไม่ได้ ทุกคนต้องดูแลหัวใจของตัวเอง คำถามก็คือ จะทำอย่างไรให้หัวใจของเรามีสุขภาพดี เหมือนที่เราดูแลร่างกายของเราให้มีสุขภาพดีหัวใจหมายถึงจิตวิญญาณของเราให้มันเป็นจิตวิญญาณที่ดีเหมือนกับที่เราทุ่มเทในการดูแลร่างกายภายนอกของเราแน่นอนว่าหลักการเบื้องต้น ง่ายๆก็คือ เอาสิ่งสกปรกออกไปจากหัวใจก่อน แล้วค่อยเอาสิ่งดีๆเข้าไปเติม ตัซกียะห์ตัคลียะห์ซุมมะตัซกียะห์ ตัคลียะห์เอาของสิ่งสกปรกออกไปจากหัวใจ แล้วเอาสิ่งดีๆที่เป็นของดีเข้ามาเติม สำหรับหัวใจ ไม่มีสิ่งใดที่จะสกปรกและเป็นโทษมากไปกว่าบาปหรือมะซียะห์จำเอาไว้ สิ่งที่ทำให้หัวใจของเราสกปรกก็คือ บาป มะซียะห์โดยเฉพาะอย่างยิ่งบาปชิริกตราบใดที่หัวใจสกปรกความดีก็ไม่สามารถที่จะงอกงามในหัวใจของเราได้ เหมือนที่อัลเลาะห์ตะอาลาตรัสว่าวะวัยลุนลิลมุชริกีน อัลลซีนลายุตูนัซซะกาตวะฮุมบิลอาคิเราะติฮุมกาฟิรูนซูเราะตุฟุศซิลัตอายะห์ที่6อายะห์ที่7วัยลุนวะวัยลุนลิลมุชริกีน นรกเวรสำหรับบรรดาคนที่มีชิริก ใครคือคนที่มีชิริก อายะห์ถัดไปอัลเลาะห์ตะอาลาบอกว่าอัลลซีนลายุตูนัซซะกาต คนที่ไม่จ่ายซะกาตคำว่าซะกาตตรงนี้ไม่ได้แปลว่าซะกาตเงินทอง ซะกาตตรงนี้หมายถึงซะกาตุลกุลูบ หมายถึงการชำระจิตใจอิบนุอับบาสรฎิยัลลอฮุอันฮุมา ท่านตัฟซีรอายะห์นี้ว่ากอลุฮูวะวัยลุนลิลมุชริกีนอัลลซีนลายุตูนัซซะกาตกาละฮุมุลลซีนลายัชฮะดูนอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ คนที่ไม่ชำระหัวใจก็คือคนที่ไม่ยอมกล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ คนที่มีแต่กุฟรในหัวใจคนที่มีแต่ชิริกในหัวใจ คนเหล่านี้คือคนที่ปล่อยให้หัวใจของเขารก สกปรกพี่น้องลองจินตนาการดู ถ้าอีหม่านของเราเหมือนกับเมล็ดพันธุ์ต้นไม้ เวลาที่เราจะไปปลูกต้นไม้ในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่ง ถ้าสมมติพื้นที่นั้นมันยังรกอยู่ เต็มไปด้วยวัชพืชเต็มไปด้วยน้ำเต็มไปเราจะปลูกต้นไม้ของเราได้หรือไม่ ถ้าเราเอาเมล็ดพันธุ์ของเราไปหว่านตรงนั้นมันจะขึ้นหรือไม่ มันไม่ขึ้นมันต้องเอาออกก่อน ต้องเอาน้ำต้องเอาที่สิ่งต่างๆที่เป็นสิ่งสกปรกขยะต่างๆออกไปจากพื้นที่นั้นก่อนแล้วค่อยปลูกมันถึงจะขึ้น แต่นั้นหัวใจของใครก็ตามที่ยังมีชิริกอยู่ต้องเอาออกให้หมด ด้วยเตาฮีดต่อ Allah سبحانه และ تعالى ด้วยอีมานต่อ Allah سبحانه และ تعالى แล้วอามัลซอลิห์มันก็จะตามมาความคิดก็จะดีถ้าหัวใจดีความคิดก็จะดี คำพูดก็จะดีการกระทำก็จะดีมารยาทก็จะดีทุกอย่างในชีวิตของเราจะเป็นสิ่งที่ดีถ้าเราเอาสิ่งสกปรกออกไปจากหัวใจก่อน นี่คือการเปรียบเทียบง่ายๆที่บรรดาอุลามะได้อธิบายเอาไว้อิบนุลกัยยิมในหนังสืออิฆาซะตุลละฮฟานได้อธิบายเอาไว้ยาวมากท่านบอกว่า ร่างกายกับหัวใจนี่มันมีส่วนคล้ายกัน ถ้าร่างกายของเรามันมีสารพิษอยู่ ร่างกายของเราก็จะเจ็บไข้ได้ป่วยกินอะไรก็ไม่อร่อย หัวใจของเราก็เหมือนกันถ้ามันมีบาปอยู่ถ้ามันมีชิริกมีอะไรต่างๆที่เป็นมักซิยะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่มันจะไม่มีทางที่จะลิ้มรสความหอมหวานของการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะฉะนั้น จำเป็นที่เราจะต้องดูแลหัวใจ เหมือนกับที่เราดูแลร่างกาย บางทีอาจจะต้องหนักกว่าอาจจะต้องดูแลให้ดีกว่าที่เราดูแลร่างกายของเราด้วยซ้ำ ให้นึกถึง เวลาที่เราอย่างที่บอกเมื่อกี้เวลาที่เราต้องการจะให้ความดีงอกในหัวใจของเรา ให้นึกถึงสภาพที่ต้นไม้ต้นหนึ่งที่เราปลูกเอาไว้มันจะงอกได้อย่างไรถ้ารอบข้างของมันเต็มไปด้วยวัชพืชและสิ่งสกปรกต่างๆที่คอยกดดันมันไม่ให้มันเงยหน้าไม่ให้มันงอกขึ้นมารับแสงสว่างจากอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم أستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وحده أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فاتقوا الله أيها المسلمون بنكرب يقول ابن القيم الزكاة في اللغة هي النماء والزيادة في الصلاح وكمال الشيء الزكاة ในภาษานี่หมายถึงการเจริญเติบโต ความดีที่มันเจริญเติบโตความสมบูรณ์ที่มันเจริญเติบโต يقال زكى الشيء إذا نما وقال تعالى خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها อัลเลาะห์ตะอาลาพูดในอัลกุรอานว่าให้เอาทรัพย์สินของคนรวยเนี่ยมาจ่ายซอดากะฮ์เพื่อเป็นการชำระให้สะอาดและเพื่อให้มันเติบโต فجمع بين الأمرين الطهارة والزكاة ในอายัดนี้อัลเลาะห์ตะอาลารวมสองอย่างรวมการล้างสิ่งสกปรกออกไปก่อน และมันจึงจะค่อยเติบโตทีหลัง เพราะฉะนั้นหัวใจของเราต้องการการล้างให้สะอาดมันถึงจะเติบโต ลิตะลาซุมิฮิมาฟะอินนะนะญาซะตัลฟะวาฮิชวัลมะอาซีฟิลกัลบิบิมันซิละติลอัคลาติรรดีอะติฟิลบะดัน มักซิยะห์ต่างๆที่อยู่ในหัวใจเราเนี่ยเปรียบเหมือนกับโรคที่อยู่ในร่างกาย เหมือนกับสารเคมีที่อยู่ในร่างกายว่าบิมันซิละติดดะฆะลิฟิซซรอีเหมือนกับวัชพืชที่คอยมาปกคลุมต้นไม้ของเราไม่ให้มันเติบโตว่าบิมันซิละติลคบัสฟิซซะฮบิวัลฟิดดะติวันนะฮาซิวัลฮะดีดเหมือนกับสนิมที่มันมาเกาะ ทองมาเกาะเงินมาเกาะเหล็กเพราะฉะนั้น ความจำเป็นของเราที่เราจะต้องเอาสนิมเหล่านี้ออกไปจากหัวใจของเราแน่นอนว่า ความพยายามของเราจะไม่ประสบความสำเร็จ ถ้าเราไม่ขอความช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ต้องทุ่มเทต้องเรียนรู้ต้องปฏิบัติ ต้องพยายามที่จะต่อสู้กับอารมณ์ฮาวานัฟซูและชัยฏอนเพื่อให้หัวใจของเราบริสุทธิ์ในซูเราะตุนนูรอัลลอฮ์ตะอาลาได้ให้คำแนะนำกับเราว่าอย่างไรยาอัยยูฮัลลซีนาอามานูลาตัตตะบิอูคุตวาติชชัยฏอน فإن ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر โอ้บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายอย่าได้ตามก้าวย่างของชัยฏอน ใครก็ตามที่ตามก้าวย่างของชัยฏอนชัยฏอนจะใช้ให้มันทำผิดชัยฏอนจะทำให้มันสอนให้มันทำในเรื่องที่สกปรก วัลอียาซุบิลลาฮิมินซาลิกเพราะฉะนั้น ระวังตัวเองทุ่มเทความพยายามของเราอย่าให้ตกเป็นเหยื่อของชัยฏอนแต่ในขณะเดียวกันก็อย่าลืมอัลลอฮ์ ท่อนหลังอัลลอฮ์ตะอาลาว่าอย่างไร วะลาลาฟัฎลุลลอฮิอะลัยกุมวะเราะห์มะตุฮุมาซะกามินกุมมินอะฮัดินอะบะดา ถ้าไม่มีอัลลอฮ์คอยช่วยเหลือ ถ้าไม่มีบุญคุณจากอัลลอฮ์ถ้าไม่มีเราะห์มัตจากอัลลอฮ์พวกเจ้าไม่มีใครที่บริสุทธิ์สักคนหนึ่งนะอูซุบิลลาฮิมินซาลิก เราพยายาม ในการที่จะดูแลตัวเองให้หัวใจของเราบริสุทธิ์ในขณะเดียวกันอย่าลืมที่จะขอความช่วยเหลือจากอัลลอฮฺตะอาลาให้ช่วยปกป้องเรา ให้ช่วยปกป้องลูกหลานเราให้ช่วยปกป้องชุมชนเรา ให้ปกป้องพี่น้องของเราให้มีหัวใจที่สะอาดและบริสุทธิ์ตลอดไป ดุอาหนึ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมขอ และสอนประชาชาติของท่านก็คืออัลลอฮุมมะอาตินัฟซีตักวาฮา วะซักกิฮา อันตะค็อยรุมันซักกาฮา ยาอัลลอฮ์ได้โปรดให้หัวใจของฉันเนี่ยมีตักวา และได้โปรดชำระมันให้สะอาด พระองค์เป็นผู้ที่ชำระหัวใจได้ดีที่สุดนี่คือดุอาที่ท่านนบีได้อ่านและสอนให้พวกเราได้อ่านอัลลอฮุมะญะอัลกุลูบะนาซากียะตันฏอฮิเราะตันบิเราะห์มะติกะ วะตอฟีกิกะยาร็อบบัลอาลามีนอินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮุยุศ็อลลูนะอะลันนบี يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين اللهم أنج أهلنا المستضعفين في فلسطين اللهم اشدد وطأتك على الصهاينة المجرمين اللهم أنزل عليهم بأسك يا قهار يا قدير ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.